ขึ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองได้เลยว่าช่วงที่ราหูมีอิทธิพลในชีวิตของมนุษย์ในช่วงประมาณ10กว่าปีเนี่ยค่ะก็จะดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสื่อออนไลน์แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับการที่เราไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง ตรงนี้จะประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถหาเงินได้เยอะทีนี้เนี่ยเรามาดูกันในเรื่องของวันส่วนใหญ่จะพูดเป็นราศีเนาะไปให้เป็นวันดีกว่าค่ะ เราต้องรับแบบแยกส่วน อันนี้ในมุมของปายนะ จะต้องไหว้แยก เพราะว่าพระราหูเนี่ยจริงๆศาสตร์ของปายเนี่ยเน้นคือช่วงกลางคืน คือพระอาทิตย์ตกดิน แต่ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเนี่ยไม่ควรไหว้ ศาสตร์ที่อื่นเนี่ยปายไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงค่ะ แต่ถ้าเป็นดาวพฤหัสเนี่ยก็จะต้องไหว้กลางวันเท่านั้น ตั้งแต่9โมงนะคะ ประมาณ9โมง15นาทีนะคะ ไม่เกินบ่าย 2:15 หรือบ่าย 2 ครึ่งนะคะ อันนี้สำหรับสูตรไปนะ ส่วนดาวเสาร์ใช่ไหมคะ ดาวเสาร์เนี่ยไปให้ไหว้ช่วงเย็นนะคะ ก็คือตั้งแต่บ่าย4โมงนะคะ จนถึงทุ่ม45 ตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบว่ากำลังดีค่ะ
คืออันเนี้ยทำได้ตลอดทั้งปีเลย
ทำได้ตลอดทั้งปีและทำได้เรื่อยๆเลยค่ะ
วันนี้ไปมาทำพิธีอะไรคะ
วันนี้ไปมาทำพิธี1นะคะ ก็คือมารับพระราหู แล้วก็มีการ